วันเสาร์วันนี้อาจจะได้ไปงานบุญงานกุศลหรือใจเป็นพ่อพระแม่พระนะคะ เป็นคนที่มีความ เมตตาสูงมากวันนี้ หน้าที่การงานอาจจะมีคนมาขอความร่วมมือจากคุณ หรือมาของานจากคุณ หรือมาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับหน้าที่การงานจากคุณนะคะ ถ้าใครที่ทำงานอยู่ใน องค์กรใหญ่ๆ มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายงาน ได้บริวารเพิ่ม ได้หน้าที่เพิ่ม สำหรับใครเป็นนักค้านักขายมีโอกาสได้งานเพิ่มงานเสริม ช่วงนี้เป็นจังหวะดีเกี่ยวกับการงานและการเงิน การเงินก็จะมีช่องทางที่จะหาเงินได้จากหลายช่องทางนะคะ ได้จากการอุปถัมภ์ ได้จากหน้าที่การงาน ได้จากวาจา จากการเจรจา มีหลายช่องทางที่เงินจะไหลมาเทมา ส่วนความรักเช่นกันค่ะ ช่วงนี้ นะคะ จะมีรักใหม่สำหรับคนวันเสาร์บางท่านเนี่ยอาจจะมีรักใหม่ มีคนใหม่ๆเข้ามาให้ได้เลือก มีสิทธิ์ได้เลือกนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความอบอุ่น ใครเห็นแล้วก็อยากเข้าหาอยากขอความรักจากคุณหรือความเมตตาจากคุณนะคะ ช่วงนี้คนวันเสาร์ เครื่องหมาย Infinity นี่ขึ้น2อันเลยแสดงว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมไหวพริบดีปฏิญาณดีแล้วก็ sixth sense แรงมากนะคะ เทพเทวดาคุ้มครองตัวคุณเองลางสังหรณ์จะแม่นยำช่วงนี้ถ้าคุณคิดอะไรทำอะไรนะคะมันจะเกิดขึ้นจริงตามที่คุณได้คิดไว้เพราะฉะนั้นคิดดีๆนะคะ ไปต่อเรื่อง สุขภาพแต่เรื่องสุขภาพให้ระวังเวียนหัวนะ ผมร่วงผมบางปวดหลังปวดเอวนะคะ <coughs> โดยรวมวันนี้คนวันเสาร์ถือว่าดวงดีนะคะดีทั้งเรื่องเงินดีทั้งเรื่องงานดีทั้งเรื่องความรักการค้าการขายนะคะขยับขยายมีโอกาสได้งานเพิ่มงานเสริมถือว่าเป็นจังหวะที่ ทุกอย่างลงตัวนะคะจะมีคนมาขอคำปรึกษาหลายๆเรื่องนะช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่ มีคนเข้าหาเยอะนะคะแล้วตัวคุณเองก็เป็นคนที่อบอ้อมอารีเป็นผู้ให้นะคะมีจิตใจเป็นคนใจบุญ นะคะบางท่านอาจจะอยากไปวัดนะคะ มีโอกาสได้บริวารเพิ่มได้หน้าที่เพิ่มนะคะหรือมีลูกหลานบริวารเพิ่มค่ะเป็นจังหวะที่ดีนะคะ โชคลาภเบอร์โทรศัพท์2ตัวท้าย3ตัวท้ายหรือ sixth sense ของคุณนะคะคุณชอบเลขตัวไหน คุณคิดว่ามันจะมามันจะมานะเพราะว่าเซนส์ของคุณจะเป็นสื่อนำโชคหรือเบอร์โทรศัพท์5 9 8แล้วก็1ขอให้คุณโชคดีนะคะ5981สีเสริมดวงวันนี้ให้ใส่แดง อย่าลืมทำบุญกับ สัตว์ใหญ่ไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือว่าทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์หรือการเข้าโบสถ์สวดมนต์ไหว้พระนะคะ จะไปมูไปไหว้ที่ไหนวันนี้จะมีฤทธิ์มีเดชขอพรได้แบบสำเร็จแบบ 100% เทพเทวดาที่คุณจะขอได้ช่วงนี้มีพระพิฆเนศปู่พญานาคแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็พรจากแม่ของคุณเองนะคะ ขอให้คุณโชคดีในทุกๆด้านนะคะ วันนี้ราบรื่นนะคะ